อ่ะลองเพลงอ่ะ
Happy birthday Happy birthday
Happy ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
Happy birthday to you เป่าเลยลูกเป่าเลย เป่าเลย
พี่สตังค์เปล่า
เป่าเลยเป่าเลยเอาให้แมวเอาดับดับเอาดับดับเอาดับดับเอาเอาแฮมเอาแฮมแฮมกำแฮมเออ คนอ่าคนใหญ่ก็กิน
เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ไปก่อน
ต่อ
เปิดไฟละ
หลังจากลงกระหลอบแล้วเตรียมจะเป่าแล้ว
เออ
ไผ่ว่าวนะเฮ้ยเอ๊ะทนายว่าวกัน
เออ เออสนุกแล้วเออห้องสนุกมาเพกา
เออสนุกไหมจ๊ะ
เออไอ้เนี่ยอยู่กับไผ่
มาอยู่ละมาอยู่ละ
เออ
เอ๊ะ
ยายเอามีดหลวงมาด้วย
กำลังเปิดในย่องอ่ะ
ลิงน้อยนี่นะ
อ่ากี่ขวบแล้วก็ลูก
ห้องไม่กินเค้กห้องห้องไม่กินเค้กกันน่ะ
จ้า
หกนี่นะ
อืม
เล่นน้ำ
หกหกหกเดือนหก
มี
เต็มแล้วลูก
หาจอมเทียน
ป้าโทษเดี๋ยวเปิดจะฟันนะสองพี่น้องนี่
แอน ตายละ
น้องก็เดียน
บ้าน
ปีละแปดปีกับ
หกเออเดียนหก
ตายละ
ตอนนี้
เดือนเดือนเดือนลูก
ควบคุมการกินหน่อยอะเนาะนี่เนาะ
เดียน
เดือนหก
พอร้านกินหน่อยเนาะ
ถ่ายหัวเค้กกันนะนะฮักอ่ะ
น้องก็เดือนหก เออ โดนปาดปากนะ
ไม่ได้ โอ้ มันเป็น
ยิงแหนน
เอากึ่งหนึ่งก่อนเอากึ่งหนึ่งก่อน
เอาเค้ก
ก็ตีส่วน
โอ้
แย่แล้วเลย
ข้าพเจ้ากะไอ้
และโดนปาดปาก
ถ้าหัวไม้มากัน
เออปาดพิษเนาะบอกกันไหน
ตีส่งน้อง ลูกนี่
นะ
เออ
อย่างเค้กปล่อยลอยมาแล้วตั้งให้เลย
แล้ว
มาเปิดเค้ก
มันเป็นเค้กไอติมไง
มันเป็นยังไง เป็นไอติมอ่ะนะ
เป็นไอติมน่ะ ครับ
เย็นเนาะ
มันเย็นมันแข็งเนาะ
ครับ
ชื่อชื่อ
นี่ใจอะไรเนาะ
ก็จะกินนะเดี๋ยวไหนนะ
แต่หัวมันไปกำอีกละ
ใจแค่เป็นโฮมไหมเนาะ
อืมโอ้ยตักบนลงอ่ะปะแข็ง
อันนั้นเจ้าหญิงก็ตีน้องพอ
เจ้าหญิงเอลซ่า
นี่นะ
เจ้าหญิงโดนกินละเดี๋ยวนี้
เจ้า
เจ้าหญิง
เดี๋ยวกินเจ้าหญิงละ
เจ้าหญิงลูก
เจ้าหญิงเอลซ่ากับ
อ้ายสุดยอด
เพราะเขา
มนุษย์
ปอมัน
ยังไม่กินน่ะ
หิมะ
เนี่ยไปเลยแก้วแก้วเปล่าไปเนี่ย
ว่า เขาแกยังไม่กินเลย
ร้อนจังเลยอ่ะ
น้อง
แกเสีย
อันนั้นของมึงอะไว้ว่ะ
เอา
ก็
แก้ว
พอละพอละผมพอละ
อ่า
มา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 กิน
แก้ว
เบียร์
เหล้าอยู่ในหมู่
มันชอบ
ใส่เบียร์แล้วมาใครมันจะตีเขาอ่ะเบาเดี๋ยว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 กินเค้กกับนอนก่อน
อ่า